นายคนนี้เป็นใคร ไม่ใช่เพื่อนเธอแล้วไปด้วยกันได้ยังไงฮะ
นี่คุณ จะยืนอึ้งอยู่อีกนานไหม จ่ายเงินค่ารถผมมาสิ
ค่ารถ
นี่ อย่าใช้ความสวยมาหลอกนั่งรถฟรีนะ ขอโทษผมเนี่ยมีเมียแล้ว
สุตาพันธ์ เธอไปไหนมา
คือ ร้านถ่ายเอกสารที่ตึกคณะตาปิดนะคะตาก็เลยต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปถ่ายเอกสารข้างนอก นี่ไง ค่ารถนายอะ กลับกันเถอะค่ะ
เดี๋ยว ให้เงินมาแค่นี้ คิดจะแฮมหมวกกันน็อกผมเลยยังไงฮะ
เอาคืนไปเลย
ต่อไปนี้ฉันขอสั่งให้เธอห้ามนั่งมอเตอร์ไซค์เด็ดขาด กลับบ้านเดี๋ยวนี้
จะมีวิธีไหนไหมนะ ที่จะเอาชนะหัวใจพ่อตาได้